พระอุบาลีเถระผู้เป็นเอตทัคคะ ด้านผู้ทรงพระวินัย ประวัติพระอุบาลีเถระหรือพระอุบาลีเป็นพระภิกษุสาวกเอตทัคคะของพระสมณโคดมพุทธเจ้า นับเนื่องในพระอสีตมหาสาวก แปดสิบ องค์สำคัญ ในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล พระอุบาลีเถระเดิมเป็นนายช่างภูษามาลาหลวงประจำราชสำนัก คือช่างกระบก ตัดผม พระราชกุมารทั้งหลาย ออกบวชพร้อมด้วย พระราชกุมารอีกหกพระองค์ ณ อนุปิยนิคม เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นผู้ทรงจำพระวินัยได้อย่างแม่นยำ ทำให้เมื่อหลัง พุทธปรินิพพานท่านจึงได้รับตำแหน่ง ให้เป็นผู้วิสัชนา พระวินัยปิฎกในคราวปฐมสังคายนา เพื่อรวบรวมพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ด้วยการที่ท่านเป็นผู้ทรงจำวินัยอย่างแม่นยำ จึงได้รับ การยกย่องจากพระพุทธองค์ ให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศ ในทางผู้ทรงพระวินัย ส่วนสาเหตุที่ท่านออกบวช ท่านได้ออกบวช พร้อมกับ เจ้าชายราชกุมารทั้งหก คือ พระเจ้าภัททิยศากยราชา เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายอานนท์ เจ้าชายภัคคุ เจ้าชายกิมพิละ และเจ้าชายเทวทัต รวมกับท่านเป็นเจ็ด ออกบวชณอนุปิยกัมพวัน ในอนุปิยนิคมแคว้นมัลละ ในวันผนวกนั้นเจ้าชายทั้งหก ได้ตกลงกันให้ นายอุบาลีผู้เป็นช่างภูษามาลา ออกบวชก่อนตน เพื่อจะได้ทำความเคารพเป็นการลดทิฐิและมานะ แห่งกษัตริย์ ขัตติยะแห่งกษัตริย์ลง โดยทั้งหมดได้อุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาโดยตรงจากพระพุทธเจ้า เมื่อบวชแล้วไม่นานท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระอุบาลีได้รับการยกย่อง ว่าท่าน เป็นผู้ทรงพระวินัยอย่างแม่นยำ และเคยได้รับพุทธานุญาตให้วินิจฉัยอธิกรณ์สามคดี คือพาตัจฉวัตถุ อัจฉกวัตถุและกุมารกัสสปวัตถุ ด้วยเหตุนี้จึงได้รับการยกย่องจาก พระพุทธองค์ให้เป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศ ในทางผู้ทรงพระวินัย หลังจากปรินิพพาน แล้วท่านได้เป็นผู้มีส่วนสำคัญ ในการศึกษา และรักษาพระธรรมวินัย และท่านได้รับหน้าที่เป็นหนึ่งในสาม พระมหาเถระผู้วิสัชนาพระธรรมวินัย ในคราวปฐมสังคายนาที่ถ้ำสัตบัญคูหาเมืองราชคฤห์ โดยท่านได้วิสัชนาพระวินัยปิฎก ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาก็มิได้ระบุว่าท่านดับขันธ์ปรินิพพานที่ใด แต่ท่านคงดำรงขันธ์อยู่พอสมควรแก่กาลจึงดับขันธ์ พระปรินิพพาน บุพกรรมในอดีต ของท่านในสมัยหนึ่ง ท่านพระอุบาลีเถระได้เกิดเป็นพราหมณ์ ชื่อว่าสุชาติในหงสาวดีนคร มีทรัพย์สมบัติถึงแปดสิบโกฏ พร้อมทั้งข้าวเปลือกนับไม่ถ้วน เป็นผู้มีความรู้ยิ่งมหาชนต่างนับถือแต่ตัวท่านเองในครั้งนั้นไม่นับถือผู้ใดด้วยสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ในครั้งนั้นท่านมีมานะกระด้างไม่เห็นผู้ใดที่ควรบูชา ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นพระนามว่าปทุมุตตระ ในครั้งนั้นพระองค์ได้เสด็จเข้ามายังนครหงสาวดีเพื่อทรงแสดงธรรมโปรดพุทธบิดา มหาชนหลั่งไหลเข้าฟังธรรม เป็นอาณาบริเวณประมาณหนึ่งโยชน์หรือประมาณสิบหกกิโลโดยรอบ ดาบสท่านหนึ่งชื่อสุนันทะได้สร้างปะรำดอกไม้ขึ้นบังแสงแดดเพื่อประโยชน์แก่มหาชนตลอดทั่วทั้งพุทธบริษัท และครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรง ประกาศอริยสัจสี่พุทธบริษัทแสนโกฏก็ได้บรรลุธรรม พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเป็นเวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน กันถึงวันที่แปดพระองค์ทรงพยากรณ์สุนันทดาบสว่าในแสนกัปนับจากนี้ไปจะมีพระศาสดาบังเกิดในโลกผู้ทรงสมภพในราชกุล พระเจ้าโกกราชพระนามว่าพระโคตมะ ว่า โคตมะดาบสนี้จะเป็นพุทธ และดาบสนี้จะเป็นพุทธสาวกในนามปุณณมันตานีบุตร และจะได้เป็นเอตทัคคะยิ่งกว่าสาวกอื่น ท่านได้ฟังดำรัสของพระพุทธองค์แล้ว ก็ปรารถนาจะได้ดำรงตำแหน่งผู้เป็นเลิศในพระวินัย ท่านจึงได้ซื้อสวน ชื่อโสภณะ ด้านหน้าพระนครด้วยทรัพย์แสนหนึ่งสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า ท่านได้สร้างเรือนยอดปราสาทมณฑปถ้ำคูหาและที่จงกรม สร้างเรือนอบกายโรงไฟโรงเก็บน้ำและห้องอาบน้ำถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ท่านได้ถวายปัจจัยทั้งตั่งเตียงภาชนะเครื่องใช้สอยยาประจำในวัดนี้ทุกอย่าง ท่านได้สร้างกำแพงอย่างมั่นคงสร้างที่อยู่อาศัย ให้ท่านผู้มีจิตสงบผู้คงไว้ในสังฆารามทั้งหมดด้วยทรัพย์อีกจำนวนหนึ่งแสน รวมเป็นสองแสนครั้นสร้างเสร็จแล้วนิมนต์พระปทุมุตตระพระพุทธเจ้า ให้เสด็จมาเพื่อถวายพระอาราม ครั้นถึงเวลาพระเจ้าปทุมุตตระพร้อมด้วยพระขีณาสพหนึ่งพัน ได้เสด็จเข้ามาในอุทยานท่านได้ถวายภัตตาหารแล้วได้ทูลถวายอารามนี้ พระพุทธเจ้าครั้นทรงรับสังฆารามที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทรงอนุโมทนาทรงพยากรณ์พราหมณ์สุชาตะว่าใน อีกแสนกัปข้างหน้าจักมีพระศาสดาในโลกผู้ทรงสมภพในราชกูลโอกราชพระนามว่าพระโคตมะ พระองค์จักมีพุทธชิโนรสผู้เป็นธรรมทายาทเป็นพุทธสาวกชื่อว่าอุบาลี เธอจักบำเพ็ญบารมีในพระวินัยดำรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระชินสี และเป็นผู้หาอาสวะมิได้ พระสมณโคดมจักทรงแต่งตั้งเธอไว้ในเอตทัคคะ ใน กัปที่สองภายหลังจากกัปนี้ท่านได้เกิดเป็นโอรสของพระเจ้าอัญชสะผู้มีเดชานุภาพยิ่งใหญ่มีทรัพย์หลายแสนโกฏคือเจ้าชายจันทนะ เจ้าชายนั้นเป็นคนกระด้างคือแข็งก้าวถือตัวด้วยความเมาในชาติตระกูลยศ และโภคะวันหนึ่งท่านได้ออกเสด็จอุทยาน นอกพระนครทรงช้างชื่อสิริกะแวดล้อมด้วยกองทัพไพร่พลบริวารเป็นจำนวนมาก ในทางที่จะไปนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าเทวระทรงดำเนินผ่านหน้าช้างไปท่านจึงใส่ช้างพระที่นั่งไปล่วงเกินพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยพระบารมีบารมีใน ปัจเจกพุทธเจ้าช้างพระที่นั่งกลับแสดงอาการโกรธท่านซึ่งเป็นผู้บังคับช้างและไม่ยอมย่างเท้ายืนหยุดนิ่งอยู่ตัวท่าน เมื่อได้แสดงกริยาต่ำช้าเช่นนั้นต่อพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็เกิดสำนึกขึ้นได้ว่าข้าพเจ้าเป็นเห็นช้างไม่พอใจจึงได้โกรธพระปัจเจกพุทธเจ้าเบียดเบียนพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ได้ไปยังอุทยานข้าพเจ้าไม่พบความสำราญณที่นั้น เหมือนคนถูกไฟไหม้ศีรษะถูกความกระวนกระวายแผดเผาเหมือนปลาติดเบ็ด พื้นแผ่นดินเป็นเสมือนไฟลุกไปทั่วสำหรับข้าพเจ้าเมื่อภัยเกิดขึ้นอย่างนี้ท่านจึงเข้าไปเฝ้าพระราชบิดาและเล่าความทั้งหมดให้ฟัง พระเจ้าอัญชนะได้ฟังก็ตกพระทัยตรัสว่าเพราะการกระทำไม่เอื้อเฟื้อในพระปัจเจกสัมมาพุทธเจ้านั้นพวกเราทั้งหมดจักพินาศพวกเราจักให้พระปัจเจกสัมพุทธมุนีนั้นอดโทษจึงจักไม่ฉิบหายหากเราทั้งหลายไม่ไปขอให้พระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกโทษภายในเจ็ดวันแว่นแคว้นอันสมบูรณ์ของเราจักทำลายลงหมด ท่านจึงไปเข้า ท่านจึงไปเฝ้าพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าขอขมาต่อพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงยกโทษให้ด้วยกรรมเช่นนี้ท่านจึงต้องเกิดมาในตระกูลที่ต่ำในชาติต่อไป ในสมัยพุทธกาล ท่านพระอุบาลีเถระเป็นบุตรนายช่างกัลบก ในพระนครกบิลพัสเดิมชื่อว่าอุบาลีเมื่อเจริญวัยขึ้นแล้ว ได้เป็นที่เลื่อมใสเจริญพระหฤทัยแห่งเจ้าในศากยวงศ์ทั้งหกพระองค์ได้รับตำแหน่งเป็นนายภูษามาลาแห่งเจ้าศากยวงศ์นั้น ครั้นพระบรมศาสดาเสด็จมาโปรดพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัสแล้วเสด็จออกจากกรุงกบิลพัสไปประทับอยู่ที่อนุปิยนิคมอัมพวนารามของมัลลกษัตริย์ ครั้นศากยกุมารทั้งหกพระองค์ ได้เสด็จออกจากพระนครเพื่อจะออกบวชในพระพุทธศาสนาพระอุบาลีเป็นนายภูษามาลาได้ติดตามออกไปด้วยพากันไปเฝ้าพระบรมศาสดาที่อนุปิยนิคมแคว้นมัลละทูลขออุปสมบท ก่อนจะอุปสมบทพวกเจ้าสักยะเหล่านั้นทูลขอให้พระอุบาลีบวชก่อน เมื่อพระอุบาลีอุปสมบทแล้วได้ฟังพระกรรมฐานที่พระบรมศาสดาทรงสั่งสอนท่านไม่ประมาทอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรไม่ช้าก็ได้สำเร็จพระอรหัตผล ท่าน ทรงจำพระวินัยปิฎกแม่นยำชำนิชำนาญมากเป็นผู้สามารถ จำเรื่องราวต่างๆซึ่งเกี่ยวด้วยวินัยได้เป็นอย่างดีข้อนี้พึงเห็นได้จากตัวอย่างที่ท่านได้รับ พระ อนุญาตให้เป็นผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ถึงสามเรื่องด้วยเหตุนี้ท่านพระอุบาลีจึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงไว้ซึ่งพระวินัย เรื่องเล่าก็ยุติลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปวันนี้ วันนี้สวัสดีครับ